ซอยจุแซ่บๆกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องครับ นี่พี่น้อง เนื้อสดๆครับผม ดิ้นดุกๆพี่น้องครับ ตับหวานๆพี่น้อง แจ่วขมครับผม มาครับผม น้ำลายไหล เนื้อสดๆ
สำหรับคลิปนี้ก็กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่บ่กินดิบเด้อครับเด้อ ถ้าไผกินดิบก็มากินนำกันครับผม แซ่บๆครับผมพี่น้องครับ
คู่กันแท้ มายำกรุบๆพี่น้อง มา ผ้าขี้ริ้วนะ หยาบๆ <laughs> กรุบๆ ตับหวานพี่น้อง ตับสดๆ นี่ของแท้ จุตับ ซอยจุแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้อง ครับผม จุตับ จุคันไทนาพี่น้อง จุเนื้อสดๆครับผม มากินข้าวนำกันครับผม มา แจ่วเพี้ยขมๆพี่น้อง ผักแกล้ม ใบมะกอกส้มๆครับผม กับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บๆครับ เขยยโสกินแซ่บ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้เขยยโสสิพามากินซอยจุครับผม ซอยจุแซ่บๆครับพี่น้องครับ นี่พี่น้อง ซอยจุ 30 กีบ ซอยจุคู่กันแท้ ซอยจุตับสดๆครับผม ซอยจุเนื้อแซ่บๆครับพี่น้องครับ เนื้อสดๆครับผม มาใหม่ๆนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ผักแกล้มเฮาก็มีแตงครับผม มีใบมะกอกพี่น้อง ผักกินกับซอยจุเฮาครับพี่น้อง นี่มียอดมะกอกอ่อนครับพี่น้อง สดๆจากต้นนะพี่น้อง ครับ มา สะระแหน่ ผักกาดขาวครับพี่น้องครับ แตงอ่อนครับ กินกับซอยจุครับพี่น้อง แซ่บๆครับผม มา ผักจุๆครับพี่น้อง นี่ แซ่บๆครับผม มากินนำกันครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันนะครับเด้อ ตับหวานพี่น้อง คำแรก จุตับหวานเข้าปากครับ ใบมะกอกพี่น้อง นะพี่น้อง จุคู่กันแท้ครับผม แจ่วเพี้ยขมๆ เข้าปากครับ แซ่บ พี่น้อง เนื้อสดๆครับ บ่คือแดงดีแท้ เข้าปากครับ ใบมะกอกเนาะ ผมลำ หอม เอาพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยจุ แจ่วเพี้ยขมๆ ข้าวคั่วหอมๆ พี่น้อง เข้าปากครับ หมุนผักใส่ แซ่บ ข้าวเหนียวครับ คือแจ่ว คู่กันแท้ มันหอมกว่าใบอันนั้นเนาะ ใบมะกอกแขก
แม่น
อันนั้นมันออกจั่งใดดอกนะพี่น้อง แตงหน่อยพี่น้อง สดๆเลยนะ ตับหวาน ตับสดๆพี่น้อง คุยแจ่วอันนี้ พู้นนะ พู้นนะ ยอดมะกอกพี่น้อง ข้าวคั่วหอมๆ จุ เนื้อห่อผักชีฝรั่ง พี่น้อง มาพี่น้อง ตับชิ้นใหญ่ๆ นะ คุยแจ่ว เนื้อสดๆ ครับผม ผักกาดขาวครับผม ครับ จุตับ แจ่วข้นๆ ครับผม แจ่วขมๆ อ่ะ ใบมะกอก คำสุดท้ายคำใหญ่ๆ พี่น้อง นะ เนื้อตับ ห่อหอมเปรย์พี่น้อง มา มา พี่น้อง คำสุดท้ายคำใหญ่ๆ ครับผม เนื้อห่อตับ ห่อผักหอมเปรย์ คุยแจ่ว ขมๆ พี่น้อง เข้าปากครับ ใบมะกอก ซอยจุ๊เนื้อแซ่บๆ กับอิ่มแล้วครับพี่น้องครับ แซ่บคักอีหลีครับผม อาหารบ้านเฮาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปช่องเขยยโสกินแซ่บนะครับเด้อ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปช่องเขยยโสกินแซ่บนำเด้อครับ คือเก่าครับผม ขอให้สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า สิ่งใดดีให้หลั่งเข้า โพยภัยให้ไกลห่าง พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สวัสดีครับ